ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ มังงะที่ผมซื้อมาจากทาง Facebook นะครับผม มาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คือเขาเขาขายเป็นแบบยกชุดนะครับ เขาไม่แยกนะครับ ผมก็ เอาวะอยากได้นะครับ เห็นแล้วอยากได้นะครับ ก็เลยสั่งมานะครับอืมแล้วก็สั่งไปเมื่อวานอ่ะ วันนี้ได้แล้ว ก็ถือว่าส่งค่อนข้างไวนะครับ ส่งไว แพ็คมาจะเป็นยังไงนะครับ แพ็คมาดีหรือเปล่าเนาะ อ่ะ มาดูกันว่าผมสั่งอะไรมานะครับ อยากจะบอกว่าเรื่องที่ผมสั่งมาเนี่ย มันมีที่เขาขายยกชุดเนี่ย มันมีตัวที่ผมมีแล้วก็มีนะครับ เออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า จะสั่งมาทำไมนะครับ นี่นะครับ มีแพ็คนี้อันนึงนะครับ แล้วก็มีแพ็คนี้อีกอันนึงนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ แล้วก็มียัดกระดาษมานะครับ ข้างล่างยัดกระดาษมา เดี๋ยวเอาลงก่อนนะ ชึบ ก็มีนี่อีกแพ็คนึงนะครับ นี่ แล้วก็มีอีกไหม มียัดอะไรมีอีก ก็มีนี่อีกครับ ใส่มาแบบนี้นะครับ เออ เหมือนกอด เอ้ย เหมือน เหมือนเปิดกล่องสุ่มเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือเขาขายเป็นชุดครับ นี่ อันนี้มัดมาแบบนี้นะ ชึบ มาดูกัน ชึบ ชึบ เหมือนจะมีมากกว่าที่ผมสั่งนะ ที่เขาลงเว็บนะครับ ที่เขาลงให้นะ จริง เอ๊ะ ไม่ใช่นี่นะ นี่เป็นผาพิภพไททันนะครับ ซึ่งผมมีละเล่มเนี้ย เล่มสามสิบสี่เนี่ย ผมมีอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยต่อนะครับ อันนี้ตัวนี้ที่ขายมาเนี่ยเป็นมือหนึ่งด้วยนะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นมือหนึ่ง เล่มสามสี่นะครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยราคาต่ำกว่าปกนะครับ อืม นี่เป็นมือหนึ่งยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ฉบับจบเล่มสามสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับที่ผมอยากได้นะครับ ตัวนี้เลย คือมันก็พอหาซื้อได้อยู่นะครับ ตัวที่เป็นมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่เป็นมือสองเนี่ยก็มีคนปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ ก็ยังไม่ถูกใจเท่า เท่ากับครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้ราคาค่อนข้างถูกใจนะครับ ก็เลยกดซื้อมาเลยนะครับ คือลองคำนวณดูแล้วแล้ว ถึงเขาจะขายเป็นชุดก็เถอะ แต่ว่าลองคำนวณเปรียบเทียบราคาดูแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ถึงจะมีเล่มซ้ำกันเลยนะ แต่ก็เออ ก็เดี๋ยวจะไปขายนะครับ เล่มซ้ำ นี่ครับเขามาพร้อม บล็อกนะครับ เขาห่อมาค่อนข้างดีนะ ใส่ bubble มาหลายชั้น แล้วก็มาพร้อมบล็อกตัว ภาครุ่งอรุณของรีไวท์นะครับ บล็อกเขาก็แพ็คมาหลายชั้นนะครับ ข้างในก็ยัดกระดาษมาให้นะครับ กัน กันบุบนะครับผม อืม ถือว่าใส่ใจมากนะครับ ใส่ใจในการแพ็ค สินค้ามาให้อย่างดีนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะซื้อกับท่านเนี้ย ผมก็มีการขอเครดิตแล้วนะครับ แล้วก็มีคนให้เครดิตมาอย่างดีนะครับ ว่าแพ็คมาดีนู่นนี่นั่นนะครับ อ่า โอ้บล็อกสวยครับ มีโปสการ์ดมาด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยเห็นบล็อกตัวเนี้ย เพิ่งเห็นนะครับ บล็อกก็ แบ่งออกมาแบบนี้ได้นะครับ เปิดตามญี่ปุ่นนะครับ เปิดมาจะมีที่คั่นนะครับ ที่คั่นค่อนข้างหนา เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้ ถูกใจเลยครับ ถูกใจเลยจริงๆ เพิ่งเคยจับบล็อกนะครับ อืม ว้าว ด้านหลังนะครับ นี่ที่แกะไปเมื่อกี้จะเห็นเป็นโปสการ์ดนะครับ ซึ่ง มีทั้งหมดกี่ใบวะ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้าใบนะครับ โอ้ สวยงามครับ มีช่องใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่หนังสือนะครับ หนังสือนี้เป็นสี่สีทั้งเล่มนะครับ ราคาเล่มละอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองเล่มก็ถ้าซื้อตอนที่เป็นมือหนึ่งนะครับ ก็น่าเจ็ดร้อยนะครับ ถ้ารวมบล็อกด้วยผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นมือหนึ่งเท่าไหร่นะครับ มามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ว่าเขา แพ็คอะไรมาให้นะครับ เรื่องนี้เป็นหนังสือของทาง Luckpim นะครับ ผมเห็นมานานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากตามค่ายนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันหาซื้อค่อนข้างยากนะครับ บางเล่มเนี่ยเพิ่งออกมาก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เออ แล้วเล่มเนี้ยผมซื้อถึงหนึ่งถึงเล่ม สิบเอ็ดนะครับ แล้วมันออกมาถึงสิบสามเล่มแล้ว ผมก็ไม่หาดูเล่มสิบสอง สิบสามนะครับ ก็ สรุปว่าขาดสต็อกนะครับ ถ้ายัง ผมก็คงต้องซื้อ ต้อง ตามหาต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยเติ่งค้างไว้ก่อนนะครับ อืม น่าจะล็อตนี้น่าจะพิมพ์มาไม่ดีนะครับ มีบิดบุบบุบเบี้ยวๆด้วยนะครับ อืม เขาก็เลย จริงครับ บุบบุบบุบเบี้ยวๆทุกเล่มเลยนะครับ นี่ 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 น่าจะพิมพ์เป็นล็อตที่พิมพ์มาไม่ดีนะครับ นี่ก็เบี้ยวครับ โห เบี้ยวทุกเล่มเลยครับ เป็นเล่มหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับ ไม่เป็นไรครับ อึ๊บ โอ้ ร่วง ผมก็ทำร่วงเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ อยู่ไหนวะ นี่ครับ สอง สาม เล่มหนึ่งหายไปไหน ร่วงไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมัน มัน มันไม่ค่อยโอเคกับด้านบนของทุกเล่มเลยนะครับ เบี้ยวทุกเล่มเลย ก็ตามสภาพครับ ตามราคานะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ขายแพงอะไรนะครับ อืม มาดูกล่องสุดท้ายนะครับ ที่มาเป็นชุดนี้มีอะไรนะครับ โห นี่แพ็คมาแน่นหนาเลย ผมแกะจากทางไหนดีเนี่ย นี่แล้วกัน เป็นร่องอยู่ ชึบ ชึบ ยังไงต่อ แพ็คมาแน่นก็ทำให้คนแกะงงนะครับ อืม ชึบ หลายชั้นมากครับ หา มีอะไรอีกเนาะ แกะยากเกิน แพ็คมาดีดีนะฮะ อืม นี่ครับ เป็นเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะ แพ็คมาอย่างนี้เลยนะครับ อืม ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแผ่นรองเขียนหรือแผ่นรองเมาส์หรอ ผมก็ไม่กล้าแกะด้วยดิ แต่ว่ากรอบนอกอะค่อนข้างมีรอยแล้วนะ คือมันเป็นซองใส่ตัวนี้มาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม ผมไม่แกะแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะเก็บใส่ตู้ไว้แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็มีอีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างในนี้นะครับ กล่องเล็กๆนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไร ใครที่รู้ว่านี่เรียกว่าอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วลองทายกันเล่นๆว่าทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ลองทายกันเล่นๆดู เอางี้ดีกว่า ใครที่ทายใกล้เคียงที่สุดนะครับ ใครที่ทายใกล้เคียงที่สุด ผมจะให้เล่มนี้ไปเลยนะครับ ไม่ขายแล้ว ผมจะให้เลย ไททันนะครับ เล่มสามสี่เล่มจบนะครับ คือผมมีซ้ำละ ใครทายใกล้เคียงสุดนะครับ เอาไปเลยครับ อ๋อ นี่ครับ ข้างในเป็นปฏิทินนะครับ ใบเล็กๆเล็กๆๆนี่ <laughs> ผมไม่รู้จักเรื่องนี้นะ ไม่รู้จักนะ เป็นปฏิทินนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ